น้องซินยัง3 เดือนอยู่เลย
น้องซินมาโรงเรียนแน่น้อง3 ขวบ3 เดือน3 เดือนแปลว่า3 เดือนแปลว่ายังเล็กอยู่เลยเป็นงก3 ขวบนู่น โต
นั่นแหละน้องซินมาโรงเรียน
น้องซินมาไหม ไม่มา แล้วพี่ไม่ให้
แม่หนูจะบอกว่าโปรแกรมชอบเลี้ยงชอบหนูเพราะว่าหนูให้น้องโปรแกรมเลี้ยงน้องซินเพราะว่าช่วยกันเลี้ยง น้องซินดื้อ โปรแกรมนะ
นกเลี้ยงไม่ไหวอ่ะก็เลยให้
แบ่งกัน
คนละวัน
เริ่ม
วันนี้ เรามาอยู่กับช่องโปรแกรมทีวีนะคะ
น้องโอย ใครอยู่ข้างหลังอ่ะ
นี่นะคะเจ้าของค่ะวิ่งไปแล้วค่ะ
ของช่องวิ่งหนีแล้วครับ
ถ่ายเจ้าของ
เจาะยาง
ไปเล่นกันมาเนี่ย
หนูเคยทำพ่อ
วันนี้
แม่เราใจดีไหม แม่เราขอ เอ้ย
สมอยากรู้ดีนะ ไม่รู้ พ่อหนูตดใส่เป็นมุกหนูตีตูดเลยไม่ตดหรอครับ ว้าย ว่าเป็นมุกใส่ อะไร เราอยู่ฝั่งนี้นะเราไปอยู่ฝั่งนั้น ว่าทำไมพ่อชอบ พ่อเป็นโรคอะไรพ่อชอบ ปากแห้ง โรคไก่ วงเรวง แกง เล่นผีไหม เล่นผีไหมผี เป่ายิงฉุบ เป่ายิง เย้ ใครใครชนะคนนั้นเป็นผี
ใครชนะเหรอ
เราแกมา ใครอยากเป็นแค่นี้ เราคอย
ต่อยพ่อด้วยดิ ต่อยไงรู้ไหม อย่าทำพ่ออย่าทำพ่อ รู้ไหมเราทำพ่อไง
แล้วตบแขน
เอาหัวไถพุงพ่อเลยเราอ่ะ
แล้วตบ
รู้ไหมเราทำไง
ไปดิ วิ่งไล่แตะวิ่งไล่แตะ คือเปิด
จับมือกัน กราบดีๆ
เอาไปเอาไปเลยเนาะ
ใครเป็นรถก่อนชนะ
พี่นุ
กระโดดได้ 3 1 3 2 3 3
อ๋อเป็นมกเป็นมกของข้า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  ไปไหน จะไปไหน มกไป แม่หนู ไป เป็นมกรู้ไหมนี่มันคืออะไร มันคืออะไรนะพ่อเรื่องหนังเรื่องอะไรนะ
จับปะเลอ
อันนี้ของสับปะเหร่อเลยนะพ่อเขาซื้อมา ดาดู มดดำ
อะไรมาสะกดให้ ปิ่นมุกฟัง
เอ้ย ไม่ต้องมาถ่ายก็ได้หรอกแค่เรื่องแค่นี้
แล้วหนูจะบอกช่องหนูเองสีนวลทัวร์เจริญสกุลวานิช
เข้าโปรแกรมละ
ช่องโปรแกรม NTV กับตัวตึงเรือนขวด กับตัวตึงพี่เพกับตัวตึงโปรแกรม
ตัวตึงพี่เปา SPD ตัวตึงพี่เป้ จังหวัดนคร
อืม
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ว่าใครก็มาได้ครับ